คลิปนี้นะคะออมจะมาพูดถึงนาฬิกา สอง รุ่นที่ออมใช้อยู่นะคะ เป็นของ Kavvo หน้าจอจะเป็น AMOLED Retina Display นะคะ ขนาด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หก นิ้ว สีสดสวยคมชัด สวยหรู แล้วก็น่ารักเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ วันไหนที่หยิบน้องสองคนนี้มาใช้อะค่ะ ก็จะรู้สึกว่าแต่งตัวสนุกขึ้นแล้วก็match กับชุดได้หลากหลายมากขึ้น สวัสดีค่ะออม always aom นะคะ ถ้าพูดถึงนาฬิกา Smart Watch เนี่ยหลาย ๆ คนน่าจะนึกถึงนาฬิกาที่แบบดีไซน์เท่ๆ ลุย ๆ เอาไว้ใส่ออกกำลังกาย หรือว่าเป็นเน้นสายสุขภาพอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่านาฬิกา Smart Watch เนี่ยเขามีดีไซน์ทั้งที่แบบสวยหรูแล้วก็น่ารักเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะด้วยนะ นี่ให้ดูคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็น สอง รุ่นนี้เลยค่ะ จริงๆออมเคยทำคลิปรีวิวนาฬิกา Kavvo ไปแล้วคลิปหนึ่งนะ อันนั้นจะเป็นรุ่น Oyster Mini นะคะ รุ่นนั้นก็สวยมากสีขาว แต่ว่าในคลิปนี้ค่ะจะเป็น สอง รุ่นใหม่นะคะ ที่ดีไซน์เขาจะมีความแฟชั่น และยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงใกล้ซัมเมอร์ด้วยออมรู้สึกว่า สอง รุ่นนี้เขาแบบมีสีสันให้เลือกเยอะนะคะ ดีไซน์เขาแบบสดใสซาบซ่า วันไหนที่หยิบน้องสองคนนี้มาใช้อะค่ะ ก็จะรู้สึกว่าแต่งตัวสนุกขึ้นแล้วก็match กับชุดได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำสองรุ่นนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันเลย นี่รุ่นแรกนะคะ เป็นเรือนที่ออมใส่อยู่นี้เลย Kavvo Date รุ่นนี้นะคะก็จะมีความหรูหราคลาสสิกเหมาะกับคนที่ชอบใส่นาฬิกาสายแฟชั่น จะใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ไปงานสำคัญอะไรเงี้ยก็ได้ อย่างออมอะค่ะวันไหนที่ต้องมีการไปคุยงานประชุมอะไรสำคัญสำคัญ หรือว่าวันที่ไปอีเวนต์น่ะใส่ชุดที่มันค่อนข้าง formal หน่อยออมก็จะเลือกหยิบน้องคนนี้ไปนะคะออมเลือกสายมาเป็นสีแดงนะคะ เขาบอกกันว่าวันไหนที่เรารู้สึกไม่มั่นใจ ให้หยิบอะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงมาใส่ เออ อันนี้เป็น trick อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเวลาใครมองเราเข้ามา เสื้อผ้าเราอาจจะแบบเออแต่งตัวไม่ค่อยเก่งขาวดำขาวดำอยู่อย่างนั้น แต่พอเรา match accessory ที่มันเป็นสีแดงอะค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ดูมีความมั่นใจจังเลย ดูมีความ smart ขึ้นมาเลยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเรือนใกล้ๆนะคะ เรือนนี้สวยมาก ตัวเรือนเขาจะเป็น stainless steel นะคะ แข็งแรงทนทาน แต่ว่าน้ำหนักเบาเพียง ยี่สิบเอ็ด กรัมเท่านั้น หน้าจอจะเป็น AMOLED Retina Display นะคะ ขนาด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หก นิ้ว หน้าจอสีสดสวยนะคะ แล้วก็คมชัด ตัวสายเขาจะเป็น พี ยู นะคะ มีให้เลือกหลายสีเลย ใครที่มาสายคลาสสิกสุดๆ ออมแนะนำสีดำสีน้ำตาล อันนี้คือต้องมีนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ เราแบบแต่งตัวเรียบๆมาเยอะแล้ว ออมก็อยากจะมีแบบสีแดงเอาไว้แบบตัดลุคบ้าง ให้ดูdetail ด้านข้างนะคะ ตรงปุ่มควบคุมเนี่ยเขาจะเป็น Magic Crown สวยมากแล้วใช้งานง่ายนะคะ แล้วพวกฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพเนี่ยเขาก็มีให้เลือกเยอะมาก ทั้ง Woman Health นะคะ ที่เป็นบันทึกรอบเดือน แล้วก็ดูแลสุขภาพโดยรวม มี Sleep Tracking ดูแลเรื่องการนอนหลับ และ Blood Oxygen นะคะ เช็คสุขภาพได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Sport Mode นะคะ โหมดกีฬาของเขาคือมีเยอะมากมากกว่า หนึ่งร้อย โหมดนะคะ ทั้งแบบโยคะวิ่ง ออกกำลังกาย ว่ายน้ำ รุ่นนี้สามารถใส่ลงน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่ากันน้ำถึง ยี่สิบ เมตร มีแอป notification นะคะ อันนี้ออมก็ชอบมากเลย เพราะว่าเวลาเรามีแจ้งเตือนอะไรผ่านมือถืออะค่ะ เขาก็จะสั่นงึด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 ที่นาฬิกาของเราเลยนะคะทำให้เรารู้ถึงการแจ้งเตือนตลอด ก็สามารถพลิกหน้าจอขึ้นมาดูได้ว่าอุ้ยเรามีแจ้งเตือนอะไรนะ ไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาดูบ่อยๆค่ะ แล้วก็ยังมีFind My Phone ด้วยนะคะ เวลาเราแบบว่าใช้นาฬิกาจนชินเนาะ เวลาดูอะไรก็ดูผ่านหน้าจอนาฬิกา แล้วมือถือเราเอาวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ Find My Phone นะคะเขาจะส่งสัญญาณไปดังที่เครื่องโทรศัพท์ของเราทำให้เราหาโทรศัพท์เจอง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น Kavvo รุ่น Macaron นะคะ อันนี้น่ารักมาก เรือนนี้เนี่ยก็จะเน้นความสดใสน่ารัก เหมาะกับสายมินิมอลแล้วก็สายสปอร์ตนะคะนี่ทุกคนดูสีเขาสิมันจะเป็นพาสเทลแบบน่ารักมากๆนะคะ แล้วสายมันเป็นซิลิโคนอะเวลาเราจับแล้วมันจะแบบนุ่มๆ ความพิเศษของเขาที่ออมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆนะคะ ก็คือรุ่นนี้ตัวสายเขาจะเป็นแม่เหล็กค่ะ เนี่ยพอสอดสายเข้ามานะคะน้องเขาจะดูดติดกึ๊บอย่างนี้เข้าไปเลย คือเราสามารถปรับสายได้สะดวกมากๆนะคะ จะเอาเข้าเอาออกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเจาะรูให้วุ่นวายเลย ตัวเรือนนะคะ รุ่นนี้เขาจะเป็นอลูมิเนียมอลลอย แข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบานะคะ หน้าจอจะเป็น AMOLED Retina Display เหมือนกัน ขนาด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หก นิ้ว สีสดสวยคมชัดเหมือนกับรุ่น Kavvo Date เมื่อกี้เลยนะคะ กระจกนะคะ รุ่นนี้จะหนาถึง สองมิลลิเมตรทนทานกว่าเดิม ฟีเจอร์ด้านสุขภาพนะคะ ก็จะมีเยอะเหมือนกันเลย ก็จะมีทั้งการดูแลสุขภาพผู้หญิงนะคะ แล้วก็สุขภาพโดยรวม มี Stress Detection เอาไว้แบบว่าวัดระดับความเครียดว่าตอนนี้แบบว่าเราเครียดแค่ไหนแล้ว แล้วถ้าเกิดวันไหนเราเหงาๆนะคะ อยากฟังเพลง รุ่นนี้เนี่ยสามารถเลือกเปิดปิดเพลงได้จากตัวนาฬิกาเลยนะคะ ไม่ต้องเดินไปกดที่มือถือ โดยที่นาฬิกา Smart Watch ของ Kavvo เนี่ยนะคะ เขาจะสามารถเซตการตั้งค่าแล้วก็ควบคุมผ่านมือถือเราได้เลย ก็คือเข้าไปที่แอป Kavvo Connect เขาก็จะมีให้เลือก setting หลาย ๆ อย่างนะคะ ทั้ง notification เลือกได้ว่าเราจะให้แอปไหนเนี่ยแจ้งเตือนผ่านนาฬิกาได้บ้าง แล้วก็สามารถเลือกหน้าจอได้ด้วยนะคะ เขาจะมีหน้าจอในแอปเนี่ยให้เลือกหลายแบบ หรือถ้าเกิดใครเบื่อๆสามารถใช้รูปในอัลบั้มมือถือของเราตั้งเป็นหน้าจอได้ด้วย แต่ที่ออมใช้บ่อยเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเวลาเอาไปใส่ออกกำลังกายเนาะ ก็จะเอาไว้นับก้าวหรือว่าดูแบบ heart rate ฟังก์ชันสุขภาพกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็คือครบมาก มีโหมดกีฬาให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย โหมดเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถกันน้ำได้ในระดับ สอง เอ ที เอ็ม ก็คือสามารถใส่ล้างมืออะไรเงี้ยได้เลย แล้วก็แบบโดนพวกละอองฝนได้ค่ะ อย่างออมอะถ้าเกิดวันไหนจะแต่งตัวน่ารักน่ารักหน่อยนะคะออมก็จะหยิบน้องชมพูนี้ขึ้นมาใส่เลย เพราะว่า match แล้วมันน่ารักมาก และที่ออมเลือกเป็นสีชมพูมานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าออมแต่งตัวไม่ค่อยเก่งเนอะเวลามีแบบ accessory อะไรที่มันเป็นสีสันอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา match อะค่ะ ก็จะรู้สึกว่า complete look ได้มากขึ้นนะคะ จริง ๆ รุ่นนี้เขามีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ มีทั้งแบบสายหวานแล้วก็แบบสายเท่ๆด้วย นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆชอบรุ่นไหนกันบ้าง สอง รุ่นนี้ ใครเล็งรุ่นไหนนะคะ ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ แล้วใครนะคะที่กำลังมองหา smart watch ที่ดีไซน์สวย ฟีเจอร์ครบ ราคาก็เข้าถึงง่ายด้วยนะคะ ออมก็แนะนำเป็น Kavvo สอง รุ่นนี้เลยค่ะ เดี๋ยวออมจะใส่พิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนก็ตามไปกดกันได้ค่ะ